ครับพ่อ
ลำพระเวทนี่เขาเจ้าบ่ได้เทศยากหรอก บ่ได้เบิ่งหนังสือเขาเจ้าขึ้นไปเลยเขาเจ้าเป็นผู้เขียน เขาเจ้าขึ้นไปว่าเลยจังบ่คู่นู่น
เพิ่นผู้แต่งหนังสือบ่ครับ
บ่ผู้เขียนผู้นั่นเนี่ยแต่หนังสือก็มี
ผู้เขียน ผู้จ่ายไม้ล้าน
อยู่ไสบุเล่มนึงอยู่ในนี่หนังสือเพิ่น ผู้จารย์ไว้ด้านหนังสือพระเวทลำพระเวทนี่ล่ะ เขาเจ้าเป็นนักปราชญ์โบราณเขาเจ้าแตกฉานอีหลีเก่งก็มโหมหาสุน
เพิ่นแต่งกลอนลำได้บ่ครับ
ว้ายว่าแต่ยางกายอุ้ม
ผญาก็สิได้แม่นบ่ครับ
ว่าแต่พญา ฝากพญาไปอีกก็ได้ เราไปอินเดียว่าอย่างว่าเอาแต่งตะกอนไม่ หมู่ฟังนะ มันยังเนี่ยเพิ่นว่าแจกแกอ่อนแขกมันถึงตั้งคนเพิ่นว่าจั่งซั่น นั่นมันยาม ไปตักน้ำบ่ทูนหัวหมอองค์แล้วว่า ฝนมาโดดปุดปุ่งฝนขึ้นใส่หัวไปแล้วก็ว่าไป ห่วย ธรรมทูตประจำเพื่อสวัสดิ์เนาะ
หลวงพ่อมาโนดนี่บ่ครับ
นิทานก็มีอยู่200นิทาน
หลวงพ่อจื่อได้หมดบ่ครับ
บ่ ที่ใดอยู่ของบอกว่าเป็นคือ ก็มีมันยาวบ่ดี มันไปเดียงสกปรกก็มี เดียงสกปรกก็มีเขาเจ้าเก่งอีหลีแหละพระมุน ว่า มัน พระสมัยนั้นเขาเจ้าเก่ง เก่งทั้ง หนึ่งขอวัดปฏิบัติสองพระสูตรพระสูตรนี่เจ้าจะไปคือ บ่มีเศร้าหันใจมีแต่หมาดข้อไปเลยอร่อย
สวดนี่บ่ครับ หากว่าเพิ่นสิได้ซื้อพระครูคัมภีร์เจ้าคุณคัมภีร์ติเนาะ
หมู่นี่สู่เขาเจ้าไปจังซั่น เนี่ยพระครูมนุนพ่อเฒ่านั้นตายแล้วเขาเอ้ยพระครูมนุนเป็นมันเป็นสายเดียวกัน เขาเจ้าก็ออกมาคนเมียงเลยไปบวชน้ำเฒ่าหมดน่ะบวชพระครูมนุนสมัยนั้น
มาสว่างบ่ครับ
เขาอยู่บวชเราวันไหนคุมไหนก็ทาง คนไปหันบ้านนอกบ้านหน้าไปคนเข้าไป มันผีว่าน้องเต้าน้องติ้วบอกเก้าเฒ่าคนเข้าไปน้องยามายินมี เมียนมัดนั่นน่ะ มัน บ่คือกันเขาเจ้าเป็นคนในหนังสือเจ้าบอกยังพระชีวรามาเห็นทั้งหมด
ผญาหลวงพ่อใช้สมุนกับผญาเพิ่นบ่ครับ
บ่ ก็จำบ่แม่มาหันเนี่ยนี่เนี่ยตัวหลอกเด็กๆนั่นน่ะ เจ้า สวดมนต์นี่เจ้าจะคือคิดมา อย่างหน่อยไปเขากรรมนี่3 ชั่วโมง ไปเขากรรมแถวมันน้องแขน้องโน่ แต่คุณพี่มึงคือกัน สวดมนต์อยู่เว้ย เจ้าอยู่ว่าเลย พระในภาคอีสานสูงยังคุณพี่บ่ได้ สำนักเดียวเขาเจ้า เขามุ่นไปสวดอยู่ยโส จังหวัดอุบล เจ้าที่อุบลมันขึ้นจังหวัดมันเป็นมันยโสขึ้นอุบลอยู่ เนี่ยยโสมันขึ้นอุบลไปสิ แล้วนี่ก็ ไปสวดมนต์หมู่นั้นตายหมดเอามาถูกจังหวัดเอามาแข่งกัน
ตายนี่หมายถึงบ่ได้บ่ครับ
ตายว่าได้ นางเป้าแค้นเลย สกุลพี่เพิ่นหัวยืน50 กว่าปีนึงมันตาย เขาก็เลยเผาศพอยู่คนได้3
50
พรรษาเพิ่นตาย ศพก็อยู่หลังโบสถ์เนี่ยอยู่หลังโบสถ์วัดสว่าง แล้วเขาเจ้าจึงเอาพระครู่นู่นเข้าไปพระครู่นู่นก็สวดมนต์นี่ไว้ สุด มาบ่เดียวกันวะ ไปขอดโบสถ์ขอดสิมอยู่ไส มีพระมุนีแหละ คุณคำพี่
เจ้าคุณคัมภีร์เพิ่นได้เป็นยศอิหยังครับ เพิ่นจั่งได้เป็นเจ้าคุณ
บ่เอาหยังเขาบ่เอาเถอะเขาเป็นรองจังหวัดเราก็บ่เป็น เพราะยี่หลาเถอะเป็นเราบ่เอา
หลวงพ่อหล้าวัดกลางนี่บ่ครับ
เราบ่เอา เลยเขาเจ้าเลยให้จุคุณเอา
พระทุ่งเขาหลวงไปอยู่ในเมืองจักองค์ครับหลวงพ่อ
ฮะ
พระทุ่งเขาหลวงเรานี่
สมัยไหน
สมัยตั้งแต่นี่ตั้งแต่หลวงพ่อเจ้าคุณม่งไปนี่แหม เจ้าคุณม่งไปอยู่วัดสะทอง กับไผแหน่ครับ
เจ้าคุณม่อง พระยาย สา
พระยสาอยู่วัดใดครับ
เขาอยู่วัดสะท้องเนาะ
วัดสะทอง พระยสาบ้านใต้นั่นบ่ครับ
พระยายสา พระยายทอก
พระยทอกก็อยู่สะทอง
พระยายทอกอยู่วัดสะท้องพระยายทอกเป็นเจ้าคณะอำเภอแจ้งบาดาล
อืม อำเภอธวัชเก่า
พระยาย อัน พระยายอัน ปลัดเช่นเป็นเลขาจังหวัดอยู่วัดสว่าง นี่ออกจากวัดข้อ
ปลัด บ้านขอซ่านี่บ่ครับ ปลัดเคน เพิ่นในฐานะผู้ใดครับ
เจ้าว่าสิฐานะไผบุ อันนี้ออกมาหันพระยประลัดบุญ
บ้านใดครับ
อันนั้นแว่วัดสว่าง
อ้าวแวงก็ไปฮอดวัดสว่างพู้นติ
วัดสว่างเนี่ย
เพิ่นไปเป็นอิหยังครับ
มันบ่ถือกันกับพระยายอันคำพี่ก็เลยใหญ่ออกมามาตั้งวัดเว่พระยายบุญล่ะ
พ่อใหญ่บุญมาตั้งวัดเว คนบ้านดอกแวนี่ เคยไปอยู่บ้าน เคยไปอยู่วัดสว่าง ไป
น้องแม่พระยายคู่พ้น
เป็นพระลูกวัดบ่ครับ
ก็เป็นพระวัดจังแยกมาตั้งวัดนี่ดิ
มาตั้งวัดเว แต่กี้วัดเวบ่มี บ่ทันได้มีบ่ครับ
บ่ มาตั้งวัดเว้บ่เห็นที่ถาดอยู่เขาเจ้าอยู่หน้าวิหาร ถาดพระยายประลัดบุญ
คนบ้านดอกแวนี่
เฮียนลูกน้องพระยายแม่พระยายคู่พ้น นี่ละหมู่เมียงละเอียด
คือว่าหมู่อยู่ อั่น บ้าน อั่น ขวาวน้อยนี่ครับ
มาคนน้อยแล้วมาคนน้อยกับพระยาย อันพระครูศรีอดุลศรียพจน์แล้วก็เป็นเจ้าคุณเป็นเจ้าคณะจังหวัด ธรรมยุตแต่ว่าปกครองเส้นมหานิกาย
ไปอยู่วัด แต่กี้ปกครองสองบ่ครับ
ฮะ
ปกครองสองเลยติ
แมน ปกครองเส้นมหานิกายเจ้าคณะอำเภอต่อจากหันมาถมหาพ่วงอำเภอทวัด พนมแก่
พ่อใหญ่ อั่น อยู่บ้านขวาว บ้านขวาง ขวาวน้อยนี่ไปอยู่วัดบึงบ่ครับ
แมน
สมัยตั้งแต่บ่ทันได้แยก สองนิกายบ่ครับ
แมนว่าท่านได้แยกเป็นอันนั้น
อันนี้ก่อนพระเจ้าคุณมงบ่ครับ
รุ่นหมดตัวเนาะฮะ
เอารุ่นติ
อันเจ้าคุณพ่อตายแล้วโอ้สีแล้วเอาเมีย
เจ้าคุณโพธิ์ไสครับ
เจ้าคุณพ่อวัดเหนือเนี่ยสีไปเอาเมียตัว
อืม
พอเจ้าคุณพ่อที่ย่าน วัดเหนือ จึงมาใส่อัน วัดบึง บึงจึงมาใส่พระเนี่ย หลาพระเนี่ยหลาโดนกูมูตั้งแต่เงินสตางค์แดงคุณ ลูกหลานโดย อันทะลุหมดเงินในลาย พระเนี่ยหลา เอาวัดวัดอะไร วัดจะยางเข้าไป พี่วันเสียพันเขานั่นเสียหมื่น ถามมึงเงินพร้อม